สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเลขอ่างน้ำมนต์ฤๅษีเณรอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันประกาศผลรางวัลประจำวันที่ 16 กันยายน 64 หลายคนคงเดินทางหาเลขเพื่อนำไปซื้อลอตเตอรี่หวังถูกรางวัลใหญ่กลายเป็นเศรษฐีบ้างล่าสุดเมื่อวันที่ 13 กันยายนที่อาสมฤๅษีเณรธาตุพุทธคุณหมู่ที่ 4 ตำบลโพแตงอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพบว่ามีประชาชนเดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นฤาษีพรหมเมธที่สูง 34 เมตร กุมารเจ้าสัวเฮงรวมถึงที่ศาลาบุญช่วยนำพระปู่ฤาษีพรหมเมธต่างแวะเวียนกันไปถ่ายภาพหลายๆมุมในอ่างน้ำมนต์ที่ปรากฏเป็นตัวเลขหยดเทียนสีแดงเพื่อหวังได้รับนำไปซื้อเลขโดยปรากฏเลข 0 2 5 7 8 และ 9 ลอยจับกลุ่มกันอยู่บรรดานักหาเลขพากันจับคู่ตัวเลขนำไปซื้อเลขกันต่างๆนานาส่วนใหญ่ที่จับคู่ตรงกันเป็น 8 5 9 2 และ 07สอบถามนายปฏิยุทธดาวเหนืออายุ 25 ปี เจ้าของแผงลอตเตอรี่ในอาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณที่มีลูกค้ามาซื้อลอตเตอรี่และถูกรางวัลที่1ประจำวันที่1กันยายน 2564 ที่ผ่านมารับเงินรางวัลมูลค่า6ล้านบาทกล่าวว่าดีใจกับลูกค้าที่มากราบไหว้ขอพรที่อาสมฤาษีเณรของเราจนได้ถูกรางวัลที่1ไปซึ่งลูกค้าคนดังกล่าวจำได้ว่ามากราบไหว้ขอพรที่อาสมนี้บ่อยแทบทุกรอบก็ว่าได้ทุกครั้งจะขึ้นไปกราบไหว้ขอพรพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธดูอ่างน้ำมนต์ท่านฤาษีเณรลงมาขอพรเจ้าสัวเฮงแล้วจะมาหาซื้อลอตเตอรี่ที่แผงเป็นประจำกระทั่งถูกรางวัลที่1จนเป็นที่กล่าวถึงและอาจทำให้ช่วงนี้ลูกศิษย์ลูกหาวนเวียนมากราบไหว้กันทั้งวันอย่างไรก็ตามสำหรับใครที่ไม่มีเลขเพื่อนำไปซื้อลอตเตอรี่สามารถเลือกตัวเลขที่ชอบซึ่งก็มีเลข 0 2 5 7 8 และ 9 และตัวเลขที่จับคู่เช่น 8 5 9 2 และ 07หากชอบเลขไหนสามารถใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงดวงตามกันได้เลยครับอย่างไรก็ตามโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและซื้ออย่างมีสติขอให้ทุกท่านโชคดี